สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ยกให้ดูไม่ได้เด้ออันนี้แครอท นี่แครอท อันนี้เป็นกระเจี๊ยบชะอมกระ ผักกาดขาว กระเจี๊ยบชะอมผักกาดขาว กินกับ ปลาร้าบอง กินกับปลาร้าบองเด้อ มันก็จะเห็นขนาดนี้มันก็จะเห็นประมาณนี้ปลาร้าบองอ่ะ อันนี้ก็แกงไอ้นั่น แกงหมูใส่มะเขือ เดี๋ยวมันจะหกไหม แกงหมู แกงหมูใส่มะเขือพวง อันนี้ก็แกงไก่ใส่แกงร่อนใส่เส้นแกงร่อน อันนี้ยกไม่ได้เด้อพี่น้องอันเนี้ยเออเออเออ แกงแฟงใส่ไก่ เอา มาจวดจาดฟาดบึ้ม แล้วก็ติดตามด้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มาเด้อจ้ะ อีแก้วว่ามีที่วางข้าวด้วยเนี่ย เอานี่เอา กินผักก่อนละ ลวกทั้งเอนี่เลยชะอมกันเด้อพี่น้องเด้อ ชะอม เดี๋ยวแก้วกินชะอมก่อน เอาไว้มองไหนเนาะ กองไว้มองนี่ก่อน กินชะอมก่อนพี่น้อง อืมอืม ปลาแดกมันกุ้ยโอ้ยน้ำต่ำ อืม มันมีไม่ง่าย ไม่มีที่วางจาน อร่อย ฟันก็มี มันก็จับ เพื่อ เผาลงก่อน นี่ข้าวเหนียว แซ่บจ้ะ ชะอม อืมกระเจี๊ยบ อืม แกงหมูเด้อพี่น้อง หมูป่า หมูป่าหมูป่า ใส่บะเขือ ใส่ ถั่วฝักยาวมะเขือพวง มะเขือเปราะ มันก็แกงเส้นแกงร้อนใส่ไก่ นี่แก้วไม่ค่อยมักใส่กะทิ ใส่กะทิ อันนี้ก็แกงไว้ แฟง ใส่ไก่ ต้องเลือกกินด้วยพี่น้อง ต้องเลือกกินจ้ะเพราะมันเป็นมัน